สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่แนวทางหวยฮานอยงวดประจำวันอาทิตย์ที่ 21 สิงหาคม 2565 นะครับ วันนี้ 21 นะครับ เดือน 8 65 นะครับ ก่อนอื่นก็ขออนุญาตสรุปผลงานเมื่อวานนิดนึงนะครับ ของเมื่อวานนะครับ ในฮานอยปกติมาทางบนทางล่างนะครับข้อ2ตัวตรงหมดเลยนะครับ แล้วก็ ข้างบนก็62นะครับก็ตรงๆก็คู่นี้นะครับ แล้วก็ข้างล่างก็69นะครับ แล้วก็มาในนอยปกติก็ออก26ก็เข้าคู่นี้นะครับ6226นี่เข้า2รอบเลยนะครับ ก็ไปหลุดในรอบ VIP รอบเดียวนะครับ เมื่อวานนะครับ ไม่เสียเวลาครับ ต่อไปก็เป็นของวันนี้เลยครับ ของวันนี้นะครับ 21 สิงหานะครับ เด่นประจำวันนี้ก็จะเป็น 2 นะครับ แล้วก็ 4 ครับสำหรับสายรูดสายวิ่งก็ 2 ตัวนี้เลยนะครับ 2 กับ 4 ก็จัดได้เลยนะครับ ต่อไปก็เป็นทางด้าน 2 ตัวคู่เด่น 2 ก่อนนะครับ คู่เด่น 2 ก็จะมี 2 4 นะครับ 2 7 2 9 2 6 นะครับ ต่อไปก็เป็นทางด้านคู่เด่น 4 นะครับ คู่เด่น 4 ก็จะมี 4 7 4 9 4 6 4 1 ครับ ตัวกันนะครับ ตัวกันวันนี้ก็จะเป็น 2 1 นะครับ ต่อไปก็เป็นทางด้าน 3 ตัวนะครับ 3 ตัวก็จะมี 6 2 4 นะครับ 3 2 4 และก็ 8 2 4 นะครับ สำหรับแนวทางฮานอยที่ผมมาแบ่งปันท่านก็สามารถนำไปเป็นแนวทางได้ทั้ง 3 ฮานอยเลยนะครับ ทั้งฮานอยปกติฮานอยพิเศษแล้วก็ VIP นะครับ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีมีตังค์ใช้ตลอดปีและตลอดไปพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ